กิจกรรม ไม้หมุนภาพลวงตา
สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีสวัสดีค่ะอ้าวโอ้โหเด็กๆจ๋า อากาศร้อนไหมลูก โอ้วันนี้อากาศร้อน แล้วเราจะทำยังไงให้เราหายร้อนดีนะ ฮะ อนุญาตเปิดพัดลมก่อนค่ะอ้าวครูควีนลืมเปิดพัดลมนี่เอง ข้างหลังกดแล้วหรือยังเอ่ย โอ้ เมื่อสักครู่นี้ครูควีนลืมทำไมลูก ลืมเปิดพัดลมครูควีนเลยทำไม ร้อนแล้วเด็กๆร้อนไหมลูก ร้อนร้อน ก่อนที่ครูควีนจะเปิดพัดลม เด็กๆได้สังเกตเห็นใบพัดลมไหมคะลูก ว่ามันมีรูปร่างเป็นยังไง อ๋อ มันเป็นใบใบ อ๋อ มันเป็นใบใบเป็นแฉกๆตอนที่เรายังไม่เปิดใช่ไหมแต่พอเปิดแล้วล่ะลูก ลูกลองมองสิลูก มันหมุนมันกลมเลย โอ้โห พอมันหมุนเร็วๆ มันทำให้เราไงลูก ตาลายงงเลย เห็นภาพเป็นภาพอะไรนะลูก เห็นเป็นภาพลวงตาใช่ไหมลูก อ่า เห็นเป็นผิดแปลกไปจากเดิม เด็กๆ เดี๋ยววันนี้ครูควีนจะมีกิจกรรมมาให้เด็กๆได้ลองทำ เด็กๆอยากทำไหมเอ่ย อ่า กิจกรรมของวันนี้ก็มีชื่อว่า ไม้หมุนภาพลวงตา ทำกิจกรรมไม้หมุนภาพลวงตากัน เอ๊ะเดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์พร้อมๆกันก่อนนะคะ
วัสดุอุปกรณ์ รูปภาพ สี หลอด เทปกาวสองหน้า กรรไกร แม่ไก่ออกตามหาลูกไก่ ทำอย่างไรให้แม่ลูกได้เจอกันนะ แค่หมุนไม้หมุนภาพลวงตา พลิกไปมาเร็วๆ เราจะเห็นภาพบนกระดาษทั้งสองด้านรวมตัวเป็นภาพเดียวกัน คราวนี้แม่ไก่และลูกไก่ก็ได้กลับมาอยู่ด้วยกันแล้ว ภาพลวงตาเกิดขึ้นจากเมื่อดวงตาของเราเห็นสิ่งต่างๆ สมองจะคอยบอกเราว่าสิ่งที่เราเห็นหน้าตาเป็นแบบไหน แต่ถ้าเรามองภาพที่เคลื่อนไหวเร็วมากๆ จนสมองตามไม่ทัน สมองก็จะถูกหลอก ให้บอกหน้าตาของสิ่งที่เห็นผิดไปจากความเป็นจริง จนเกิดเป็นภาพลวงตาขึ้นมาค่ะ